ดิฉันนางสาวอาทิตยาเกษา กรรมการกสทช เตรียมเสนอวาระเร่งด่วนให้ให้คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ ตรวจสอบกรณีช่องสามยุติออกอากาศ โดยออกอากาศละครเหนือเมฆโดยอ้างขัดกฎหมายมาตรา สามสิบเจ็ด นางสาวสุพิญญากลางณรงค์กรรมการกสทช เปิดเผยว่าในการประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสท ในวันพรุ่งนี้จะเสนอวาระการออกอากาศจะเสนอวาระเร่งด่วนให้คณะกรรมการกสท พิจารณากรณีช่องสามยุติการออกอากาศละครเหนือเมฆโดยอ้างขัดมาตรา สามสิบเจ็ด พระราชบัญญัติประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นางสาวสุพิญญาไม่เห็นด้วยกับข่าวที่กสทช มองว่าช่องสามแบนละครเหนือเมฆสอง เพราะผิดมาตรา สามสิบเจ็ด เนื่องจากมาตรา สามสิบเจ็ด นั้นครอบจักรวาลและละเอียดอ่อนต่อเสรีภาพสื่อมาก และการนำไปใช้อ้างพร่ำเพรื่อนั้นจะทำให้สิทธิเสรีภาพของ สื่อถอยหลังกลับไป
Cut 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 สลับผิดกล้อง
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ ดีนะเนี่ย ดีนะเนี่ยเอามาหมดเลย
Customer โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
นะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ห้าสี่สามสองหนึ่ง
พอดีอะคนดิ้นพอดีอะ
ดิฉันนางสาวอาทิตยาเกษา กรรมการกสทช เตรียมเสนอวาระเร่งด่วนให้คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ตรวจสอบกรณีช่องสามยุติออกอากาศละครเหนือเมฆโดยอ้างขัดกฎหมายกสทช มาตรา สามสิบเจ็ด นางสาวสุพิญญากลางณรงค์กรรมการกสทช เปิดเผยว่าในการประชุมคณะกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสท ในวันพรุ่งนี้จะเสนอวาระเร่งด่วนให้คณะกรรมการกสท พิจารณากรณีช่องสามยุติการออกอากาศละครเหนือเมฆโดยอ้างขัดมาตรา สามสิบเจ็ด พระราชบัญญัติประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นางสาวสุพิญญาไม่เห็นด้วยกับข่าวที่กสทช มองว่าช่องสามแบนละครเหนือเมฆสอง เพราะผิดมาตรา สามสิบเจ็ด เนื่องจากมาตรา สามสิบเจ็ด นั้นครอบจักรวาลและละเอียดอ่อนต่อเสรีภาพสื่อมาก และการนำไปใช้อ้างพร่ำเพรื่อนั้นจะทำให้สิทธิเสรีภาพของสื่อถอยหลังกลับไป ในขณะที่ผ่านมากสทช ไม่เคยใช้มาตราดังกล่าวสั่งแบนสื่อใดๆเลย แม้แต่กรณีช่อง สิบเอ็ด และละครแรงเงาที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ส่วนการปลดกลางอากาศของละครละครเหนือเมฆนี้ สะท้อนความผิดปกติในการใช้ดุลพินิจของช่อง ขณะที่นายองอาจ คล้ามไพบูลย์ สสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ เชื่อว่ามีฝ่ายการเมืองแทรกเข้าไปแทรกแซง คุกคามและจัดและผู้จัดละคร รวมถึงยังเป็นการละเมิดสิทธิของผู้ชมละคร จึงเรียกร้องให้กสทช.ดำเนินการตรวจสอบ สาเหตุที่แท้จริงว่าเป็นไปตามที่ทางสถานีชี้แจงหรือไม่ ดิฉันนางสาวอาทิตยาเกษารายงานค่ะ
นางสาวอัญชลิฎา จันทร์อินตา ไปติดตามข่าวต่างประเทศกันนะคะ ซึ่งได้เกิดความตึงเครียดระหว่างอินเดียกับปากีสถานรอบล่าสุด เมื่อปากีสถานอ้างว่าทหารอินเดียละเมิดพรมแดนแคชเมียร์และบุกเข้าโจมตีฐานทหารปากีสถาน เป็นเหตุให้ทหารปากีสถานเสียชีวิตหนึ่งนาย ขณะที่ทางการอินเดียปฏิเสธและกล่าวหากลับว่าปากีสถานเป็นฝ่ายโจมตีก่อน เหตุปะทะกันครั้งล่าสุดเกิดขึ้นบริเวณเส้นแบ่งพื้นที่ควบคุมดินแดนแคว้นแคชเมียร์ระหว่างอินเดียกับปากีสถาน บริเวณเมืองฮาจิเพีย กองทัพปากีสถานกล่าวหาว่าอินเดียเป็นฝ่ายเปิดฉากก่อน ด้วยการข้ามเส้นแบ่งพื้นที่ควบคุมมายังฐานทหารของปากีสถานและเปิดฉากโจมตี ทำให้ทหารปากีสถานต้องตอบโต้กลับ จนทหารอินเดียล่าถอยและทิ้งอาวุธปืนและกริชไว้ กองทัพปากีสถานอ้างว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นมีทหารของปากีสถานเสียชีวิตหนึ่งนาย และบาดเจ็บอีกหนึ่งนาย ขณะที่โฆษกกองทัพอินเดียในเมืองศรีนคร เมืองเอกของแคว้นแคชเมียร์ในเขตปกครองอินเดีย แถลงโต้ตอบกลับว่ายืนยันว่าทหารอินเดียไม่ได้ละเมิดสิทธิ ขออภัยค่ะ ทหารอินเดียไม่ได้ละเมิดเส้นแบ่งเขตปกครอง แต่ทหารในเขตปกครองของปากีสถาน เป็นฝ่ายยิงปืนครกข้ามเข้ามาในหมู่บ้านฝั่งอินเดีย ทหารจึงได้โต้ตอบกลับด้วยอาวุธปืนประจำกาย และมีการยิงโต้ตอบกว่าหนึ่งชั่วโมง ซึ่งฝ่ายอินเดียไม่มีผู้บาดเจ็บ เหตุปะกะ ขออภัยค่ะ เหตุปะทะกันที่เกิดขึ้นทำให้ต้องจับตาว่าสถานการณ์จะยิ่งยิ่งบานปลาย และกลายเป็นความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างมหาอำนาจนิวเคลียร์ในเอเชียใต้ทั้งสองประเทศหรือไม่ การปะทะบริเวณพรมแดนด้านแคว้นแคชเมียร์ที่ทั้งสองประเทศต่างก็อ้างสิทธิไม่ถือเป็นเรื่องใหม่ เพราะพื้นที่นี้เคยเป็นฉนวนสงครามและระหว่างสองประเทศแทบจะทันทีได้รับอิสรภาพจากอังกฤษ รวมทั้งเป็นพื้นที่ของการก่อรุนแรงโดยกลุ่มติดอาวุธที่ต่อต้านด้านการปกครองของอินเดียนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กองทัพปากีสถานก็บุกเข้าเส้นแบ่งพื้นที่ควบคุมก็ต้องล่าถอยไปขณะในระยะหลังการปะทะและเหตุรุนแรงเริ่มลดน้อยลง นางสาวอัญชลิฎา จันทร์อินตา รายงาน
ใช่ไปแล้วนะ